กระบะที่บอกได้เลยว่ามี speed ต้นที่ดีมากๆนะครับ การออกตัวของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับนั่นก็คือ MITSUBISHI TRITON คันนี้นะครับ พัฒนามาจากเครื่องยนต์เดิมนะครับที่นะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ มีมาให้นะครับ แล้วก็จะปูพรมกระดุมมาให้นะครับ เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดและก็ป้องกันการเปื้อนของพรมด้านล่างนะครับ ตัวนี้สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางช่อง YouTube Channel นะครับ รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสายที่ต้องการความแรงความเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะที่บอกได้เลยว่ามี speed ต้นที่ดีมากๆนะครับ การออกตัวของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับนั่นก็คือ MITSUBISHI TRITON คันนี้นะครับ พัฒนามาจากเครื่องยนต์เดิมนะครับที่นะครับเปิดตัวมาแรกๆเนี่ยนะครับที่เป็นไทรทันออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นรหัสประมาณว่า แอล สองร้อย นะครับแล้วก็เป็นตัวไซโคลนแล้วก็เป็นสตาร์ด้านะครับแล้วก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวในโฉม Minor Change นะครับจากเครื่องยนต์นะครับที่เป็น สองพันห้าร้อย นะครับที่เป็นเบนซินนะครับ สองพันสี่ สองพันแปด นะครับและก็เป็นเครื่อง สามจุดสอง เทอร์โบนะครับแต่ Mitsubishi ได้พัฒนาเครื่องยนต์ที่เป็นของตัวเองนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซล ไมเวก สองจุดสี่ ตัวนี้นะครับมาแล้วก็ใช้เครื่องตัวนี้มาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับและก็นี่ก็คือโฉมแรกนะครับที่ Mitsubishi นะครับทำการ Minor Change ใหม่นะครับทั้งรูปร่างหน้าตา และก็เครื่องยนต์นะครับที่นำเครื่องยนต์ตัวใหม่มาใส่กับหน้าตาตัวนี้นะครับและก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับยังนำไปใส่กับรถที่เป็นดีเซลไม่ว่าจะเป็น Pajero Sport ด้วยนะครับของ Mitsubishi นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Minor Change ใหม่ที่หน้าใหม่เครื่องยนต์ใหม่นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับสำหรับเจ้า MITSUBISHI TRITON ตัวนี้นะครับเป็น MITSUBISHI TRITON MEGA CAB สองจุดสี่ นะครับตัว GLS Plus นะครับตัวนี้รหัส Plus ก็จะเป็นตัวสูงของ Mitsubishi นะครับตัวนี้เปิดตัวครั้งแรกมาเป็นหน้านี้เลยนะครับ หลายๆท่านมองว่าเป็นหน้าหล่อหรือว่าหน้ามนไม่ใช่หน้าหล่อสิหน้ามนนะครับ มันก็จะเป็นตัวกลมๆแบบนี้อาอาจจะเห็นวิ่งตามท้องถนนบ้าง แต่ว่าจะตกมาเป็นมือสองเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ที่จอดขายตามร้านตามเต็นท์ต่างๆ อันนี้บอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับที่ได้มาเนี่ยเป็นรถที่สมบูรณ์และก็ใหม่เดิมมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ Mega Cab GLS Plus ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมรายละเอียดกัน หลายๆท่านก็จะมองว่าหน้านี้สวยบ้าง หน้านี้ไม่สวยบ้างแล้วแต่คนชอบนะครับคันนี้ อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว Minor Change มาตัวนี้เป็นตัว Mega Cab เป็น จี แอล เอส นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ ตัวนี้ อาจากเปลี่ยนจากสตาร์ทตัวเดิมนะครับ ที่เป็นไทรทันตัวเดิมที่เป็นเครื่องยนต์ แต่ก่อนที่ที่ออกแบบมาหลายๆคนเหมือนปลัดขิกบ้าง หัวปลาดุกบ้างนะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้ เขาจะ minor change หน้าใหม่ให้เป็นหน้ามนหน้ากลมหล่อเลยนะครับ กระจังหน้าเหมือน ไม่ใช่โครเมียมนะครับ แต่จะเหมือนรมดำนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ไฟหน้าเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหมดนะครับ แม้แต่เครื่องยนต์เองนะครับ แต่แม็กตัวนี้เนี่ย แต่ตัวนี้นะครับ แต่ล้อแม็กตัวนี้เป็นแม็กสีดำเงาขอบ สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ ตรงโลโก้ Mitsubishi ตรงกลางที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้ากันมากนะครับนำยิ่งนำมาใส่รถที่เป็นสีเทาแบบนี้เนี่ย บอกเลยเข้ากันดีมากๆ สวยงามมากๆ ตัวนี้ก็จะมี smart key หรือว่าปุ่มเปิดล็อกรถเนี่ยครับมีมาให้ทั้งสองด้านไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งหรือว่าฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ นิรภัย immobilizer นะครับ เป็นปุ่ม push start มาให้ ส่วนด้านในเนี่ย ส่วนภายในเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ มีมาให้นะครับ แล้วก็จะ ปูพรมกระดุมมาให้นะครับ เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดและก็ป้องกันการเปื้อนของพรมด้านล่างนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะ เป็น กลมๆ ก็คือตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็น หน้ามนก็ท้ายก็จะมนจะกลมด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับสำหรับตัวนี้เพราะเป็นตัว จี แอล เอส Plus อย่างที่บอกไปนะครับว่า มิตซูบิชิได้พัฒนาจากเครื่องยนต์เดิมนะครับ มาเป็นตัว ไมเบก ไมเวกคลีนดีเซลมาในตัวนี้นะครับ ก็คือ ไม่มีมันจะดีมิตซูบิชิเนี่ยเขาจะไม่มีเหมือนกับค่ายอื่นนะครับ ที่จะไป ตัวอย่างอย่างโตโยต้านะครับ ก็จะมี สองจุดสี่ สองจุดแปด หรือว่า Isuzu ก็จะมี หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ แต่ Mitsubishi เนี่ยเขามั่นใจแล้วก็ภูมิใจในเครื่องยนต์ที่เขาพัฒนามามาก ตัว ไมเวก เนี่ยก็คือจะมีขนาดเดียวเครื่องยนต์เดียวเลยก็คือ สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมภายในของเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ นี่ครับเข้ามาภายในเป็นเบาะหนังที่นั่งสบายมากๆนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม push start ด้วยนะครับ นี่ครับตรงนี้ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มมากๆนะครับ เงียบมากครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ แจ้งได้ หนึ่งแสน สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า กิโลนะครับ คันนี้ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ เหมือนกับตัว ปาเจโร่เลยนะครับ คล้ายๆเลยนะครับ ก็จะมีหุ้มหนังมาให้นะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมวิทยุเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยให้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ทางด้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด ส่วนเกียร์ถอยนะครับของ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือสุดแล้วก็ผลักไปด้านหน้านะครับ กดลงนิดนึงนะครับ ผลักมาด้านหน้านะครับ นี่ครับก็จะเป็นเกียร์ถอยแล้วนะครับ นี่ ความสวยความเดิมมีมาให้แน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab สองจุดสี่ GLS Plus คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เราไปดูใต้ห้องเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ว่าสวยงามสวยเดิมขนาดไหนนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล MIVEC สองจุดสี่ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ คันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด ก็ค่อนข้างการออกตัวการ สปีดต้นของ Mitsubishi เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของอไม่ว่าจะเป็นนะครับ นอกจากเขาจะพัฒนาเครื่องยนต์แล้วช่วงล่างนะครับ Mitsubishi นี่ก็บอกได้เลยว่าของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับ Mitsubishi ที่พัฒนามาตัวนี้นะครับ ดูนะครับใต้ห้องเครื่องตัวนี้ความสวยความเดิมมีมาให้อย่างแน่นอนอย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตใต้ฝากระโปรงนะครับข้างในนะครับ แล้วก็น็อต ด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า นะครับต่างๆนะอันนี้สวยงามเดิมมากๆนะครับ เปิดตัวครั้งแรกนะครับสำหรับโฉม Minor Change หน้า หน้ากลมหน้ามนนะครับตัวนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับขายแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton สองจุดสี่ นะครับ Mega Cab จี แอล เอส Mega Cab คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ เป็นตัว Minor Change นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์เดียวกันกับที่เป็นโฉมในปัจจุบันนะครับตัว Mitsubishi Triton เนี่ยที่เขา Minor Change ที่เขาเปลี่ยนหน้าก็เริ่มต้นที่ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้จะเปลี่ยนแค่หน้าตาแต่เครื่องยนต์เนี่ยก็ยังใช้เป็นเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมนะครับสนใจหรือว่ามั่นใจได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์โฉมปัจจุบันแน่นอนเป็นเครื่องยนต์ MIVEC เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ใช้ในปัจจุบันแน่นอนนะครับถ้าหากท่านผู้ชมสนใจที่จะเป็นเจ้าของเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดสี่ GLS Mega Cab Plus คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์เงินเงาเงางามงามคันนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม ห้า เก้า ผมเหมาเป๋าตุงรอรับสายอยู่ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆเงื่อนไขที่โทรเข้ามานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ